ให้ความร่วมมือ
โรงเรียนม.2 นะครับเริ่ม
นะครับจนจบนะครับ
หล่อเทียนนะครับ
ตลอดพิธีนะครับหล่อเทียนพรรษาประจำปี
เทียนพรรษาประจำปี 65 นะครับ
2565 นะครับ
ม .2 ทุกห้องนะครับ
และขอบคุณนะครับช่างภาพนะครับคุณครูเอกลักษณ์นะครับและก็
ประมาณ 400-500 คน
คุณครูนะครับที่ทำหน้าที่ช่างภาพนะครับบันทึกภาพนะครับเพื่อบันทึกไว้ว่าในวันนี้ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเราได้จัดกิจกรรมอันยิ่งใหญ่นะครับเป็นพิธีหล่อเทียนพรรษานะครับท่านได้บันทึกภาพบรรยากาศนะครับภาพการดำเนินกิจกรรมการดำเนินงานทุกขั้นตอนนะครับที่เกิดขึ้นในพิธีหล่อเทียนพรรษาในวันนี้ ซึ่งนะครับจะ ได้นะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับในวันหน้าเราสามารถย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราทำในวันนี้ได้นะครับตลอดจนที่สำคัญที่สุดนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับฝ่ายบริหารที่ได้อำนวยความสะดวกนะครับในการจัดกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ในภายในวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า ทุกภาคส่วนนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำให้พิธีหล่อเทียนพรรษาของเราในวันนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาและสำเร็จได้ถือว่าทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับทำให้กิจกรรมของเราในวันนี้ราบรื่นนะครับและสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
นี่เข้าข้ามไหนแล้ว ขึ้นข้ามไหนแล้ว
ลำดับต่อไปนะครับม
เป็นอะไร
.2 นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
เข้าน่าจะเข้าคาบสามครับอาจารย์เอ้ยคาบ
นี่
3:10
เท่าไหร่นะ
3:10ครับผม
อันนี้คือคาบสอง
เข้าสองครับ
นี่วันที่ ในม.2 นะครับวันนี้วันที่7 กรกฎาคม 65
ม.2 ทับ12เชิญเลยนะครับม.2ครับแถวฝั่งพิธีกรฝั่งนี้ยังว่างนะครับให้นักเรียนทยอยกันเข้ามานะครับ ทั้งนี้นะครับขอความร่วมมือนะครับลูกๆนักเรียนนะครับหลังจากที่พวกเรานะครับลุกนะครับก่อนที่จะเดินเข้ามาบริเวณพิธีเพื่อ หล่อเทียนพรรษานะครับขอให้นักเรียนร่วมมือกันนะครับรักษาความสะอาดเราจะไม่ทิ้งนะครับเศษขยะไว้บริเวณอาคารร้อยปีศรีธานีแห่งนี้นะครับถือว่าวันนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะครับร่วมทำในสิ่งที่ดีๆนะครับเพื่อเป็นผลกุศลผลบุญนะครับแก่ตัวพวกเราเองนะครับ นักเรียนม.2 นะครับคนที่เดินผ่านมานะครับขอความร่วมมือให้นักเรียนนะครับร่วมกันเก็บขยะนิดนึงนะครับ ลูกๆม.2 นะครับก่อนที่จะเดินออกไปช่วยกันเก็บขยะเพื่อความเป็นสะอาดเพื่อความสะอาดนะครับและความสวยงามนะครับของบริเวณพิธีที่จัดงานในวันนี้ด้วยนะครับ
นะครับขอความร่วมมือจากลูกๆนะครับ ใครที่ใส่แล้วเดินออกไปด้านหน้าเลยนะครับไม่ต้องสวนกลับมานะครับลูกเดินออกไปด้านหน้าเลยนะครับมาแล้วครับม.2 ลูกมาหาคุณครูเร็วมาทางนี้ลูกมาทางนี้ครับ แต่ละจุดมันจะมี2แถวนะครับลูกมา หาคุณครูลูกเลยเลยมาเลยครับลูกมาเลยนะครับ ส่วนม.อื่นที่ยังไม่ได้ทำนะครับนั่งเล่นโทรศัพท์รออย่างมีความหวังนะครับลูก แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมมั่นใจดูสายตาทุกคนแล้วเด็กๆบอกว่าคาบสองอย่าเรียนนะคาบสองอย่าเรียนนะครูพูดถูกไหมครับลูก ไม่ถูกเลยใช่ไหมครับโอ้โห เยี่ยมมากเลยครับลูกแป๊บหนึ่งครับลูกครูจะพยายามดึงเกมให้ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้คุณครูพูดถูกไหมครับลูกโอ้โห FC ครูทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมนี่ เปียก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 เลยครับ มาเลยครับลูกมาเลยครับมาเลยครับลูกครับ มาหาคุณครูเลย ครูวิทยาบอกครับสามครูวิทยา จะอยู่ตรงนี้ว่างั้น โอเคนะครับลูกตอนนี้เรามีบาทปัจจัยด้วยนะครับลูกทำบุญร่วมชาตินะครับ เทียนใส่กระเชอด้านหน้าเลยนะครับลูกใครไม่มีเทียนไม่เป็นไรนะครับขอมีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่เราจะมาทำบุญร่วมกันกับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีในครั้งนี้นะครับลูกเด็กๆครับมาเลยครับขยายมาคุณครูเลยครับลูก ตอนนี้คุณครูต่อยจะเป็นลมแล้วนะครับตอนนี้นะ แม่ผมดูสีหน้าหน้าตาพี่สาวผมมาทางนี้เลยครับลูกมาหาคุณครูเลยครับ หยุดโอเค เดี๋ยวม.6 เราจะเป็นแถวนะลูกเนาะนะครับม.6 เราจะเป็นแถวนะครับเป็นแถว มาทางนี้เลยครับ ตักมาเลยครับ เดินสวนออกด้านนอกเลยนะครับมันจะมีกระเชอด้านหน้าใส่เทียนนะครับตอนนี้คุณครูโยคินนะครับผู้ที่มาหล่อเทียนให้เราตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ ระวังกันด้วยนะครับลูกระวังกันด้วยนะครับไม่ต้องตักเยอะนะครับ ตักน้อยๆนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่หกนะครับลูก มาเลยครับครูต่ายครับมาได้เลยครับพี่ มาได้เลยครับมาได้เลยครับมาหาคุณครูที่หน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนมาเลยเลยครับลูก มาเลยครับเดินหาคุณครูเลยครับด้านในสุดมาเลยครับลูกโอเคครับเป็นสองแถวเลยครับตัวใหญ่มานี่นะครับนภัสมาทางนี้หาคุณครูเลยลูกมาเลยครับมาเลยครับลูกฝั่งนี้ได้เลยครับแย่สั่งฝั่งนี้เข้าได้เลยครับสองแถวได้เลยลูก นะครับบางคนอาจจะอธิษฐานว่าใส่หล่อเทียนแล้วให้ผมเตะบอลเก่งๆก็มีนะบางคนนะ มาจากน้ำมาที่นี่ลูกน้ำมาที่นี่ลูก โอเคมาได้เลยครับมาได้เลยครับมาได้เลยเอาเลย เอาเนี่ย โอเคพร้อมนะลูกเนาะ เด็กๆวางบนถาดนะครับลูกวางบนถาดนะลูกเนาะอย่าไปวางบนผ้า
เราก็แถวอีกเยอะครับ
อย่างที่คุณครูต๊อก